สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดระฆังนะทุกคน นี่บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก สายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทย นะครับ สมเด็จพุทธาจารย์โต อยู่หน้า สมเด็จโตองค์ใหญ่นะครับทุกคนนะตอนนี้นะครับวันนี้เราจะ ไปดูวัตถุมงคลนะ ของทางวัดนะปิดมานานนะครับทุกคน วันนี้เปิดแล้วนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้ สมเด็จโตตรงองค์ใหญ่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดิน ไปดูด้านในกันนี่ ข้างในก็ มีซุ้มแต่ละซุ้ม เยอะเลย อยู่ด้านล่างโน้น นะครับ นี่แต่ละซุ้มแต่ละซุ้มอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะฮะ ประชาชนเยอะมาก อยู่หน้าระฆังองค์ใหญ่นะครับ ก็มี กาแฟโบราณลูกชิ้นปลาทอด นะครับอันนี้ เหมือนจะขายนะทุกคน เหมือน มีน่าจะ วันนี้น่าจะโขนนะครับทุกคน นะสำหรับวันนี้ นี่ก็เป็นเวทีที่ จะจัดงานนะครับทุกคนนะ วันนี้วันที่ 26ประตูพรหมรังสีนะครับ อาทิตย์ที่ 26 นะวันนี้นะครับ พระราชทานผ้ากฐินนะครับสำหรับวันนี้ พาไปดูด้านในคนเยอะมาก นี่
มันอยู่ในกลุ่ม
นี่นะครับโอ้คนเยอะมาก ตรงนี้ ด้านใน บรรยากาศด้านในนะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านใน เราเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ
เก็บไปหมดละ
เป็น พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ อยู่ด้านในนี้ คนเยอะมากทุกคนวันนี้ นะครับ คนเยอะมากวันนี้ นะมีงานกฐินนะครับทุกคน นะครับ ก็มี25 26 27นะ3วันนะครับทุกคน ก็มากันได้นะ โอ้
ขอบคุณมากค่ะ
ไปครับเดี๋ยว ดูวัตถุมงคลกันนะครับ
นั้นน่ารักมากเลย ดูได้นะคะขอบคุณได้ค่ะ
อยู่ด้านหลังระฆังองค์ใหญ่นะ สำหรับวัตถุมงคลนะครับ เนี่ยคนเยอะมากวันนี้ นะมากันได้นะครับที่วัดระฆังนะครับ นี่เลยบรรยากาศ นี่แต่ละซุ้มก็มีลูกชิ้นปลา ทอดกาแฟโบราณนะครับ หมาล่า นี่มีหลายซุ้มเลย นะครับ นี่เรามาข้างระฆังองค์ใหญ่นะมี จุดจำหน่ายวัตถุมงคลตรงนี้นะครับทุกคนนะครับ นี่รุ่น151ปี นะครับ อยู่ตรงนี้เลย นี่ ลมดำ5 นิ้ว 8,000 นะครับ
ดูยืนบังอีก ถูกต้อง100ปีวัดระฆังก็เท่ากับรุ่นสองได้ครับ
ลมดำ5 นิ้วนะครับแล้วก็ 5 นิ้ว 12,000
คือวัดระฆังทำไมถึงพูดว่า น่าเช่าบูชาเพราะเขาทำเป็นวาระ
ใช่ไหม
เขาไม่ได้มานะเขาทำ
นี่ครับแล้วก็
เป็นวาระ เขาไม่ได้ทำ ปี
เป็น
ข้าง2 ปีข้างผมไม่ยอมแต่ละวัดเห็นไหมอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วมัน
3 นิ้วนะ 3นิ้ว 4,500 ใช่
เกลื่อนอะมันเกลื่อนแล้วมันไม่น่าสะสม
แล้วก็3 นิ้ว
พอ
3,500นะครับ
ผมว่ามันความอิวใจความแบบรู้สึกว่าเนี่ยมันคือการสะสม แล้วทำไม่เยอะทำจำนวนไม่เยอะ ใช่
จริงป่ะ นี่ก็เป็น พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม
ครับ
นี่พิมพ์นิยมแล้วก็
นิยมสะสม
พิมพ์เจดีนะครับเนี่ย300 200แล้วก็บัวตูม200นะครับเนี่ยบัวตูม200ฐานแซม200
พ่อเนี่ย
อันนี้เป็นปกโพนะครับ200พิมพ์คะแนนนะครับนี่พิมพ์คะแนน 1,000 บาท รูปหล่อ พิมพ์นิยมเนื้อนวานะครับไม่มีวางแล้วอันนี้หมดใช่ไหมครับหลวงพี่
อย่างละ10
อ๋อยังมีอยู่ <laughs> ครับ
อย่างละ10
อันนี้ทรงเจดีนะครับ1,200
คะแนน
บัวตูม1,200
ไม่ท่านเก่ง
นวะนะครับเนื้อนวะ
หลวงพี่รู้จัก
ฐานแซม 1,200แล้วก็ปกโค 1,200นะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะพิมพ์คะแนน500
ท่านเก่งว่าชอบไปใส่บาตรตอนเช้าใช่ไหม ไปทำบุญพระรู10 ล้านผมพา เช่ายักษ์ 10 ล้าน เป็นประธานด้วย
แล้วก็พิมพ์นิยมนะครับ1,200อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ
ไป
นี่เนื้อสำริดก็มี
ลูกไม่ลงเลยเห็นยอมลง
เหมือนกันทุกพิมพ์เลยนะครับนี่ทรงเจดีบัวตูมนะครับ1,000 ฐานแซม 1,000นะครับแล้วก็
เวลาผมไปผม แกไปเนี่ยลูก ไม่ค่อยลงรูป
ปกโพนะ ปกโพ1,000แล้วก็คะแนน400นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ
สวยไหมโอ้เนื้อสวยจริงเลย
3,500นะครับ3 นิ้วนี่3นิ้ว
พอถ่ายเนาะ เป็นเม็ดกล้วยเห็นเลยนะ
3 นิ้วปิดทอง 4,500 นี่
ชัดมาก
ชัดไหม
นะครับ
ผมมี2 องค์อีกองค์ยังไม่ได้เลี่ยมเลย สวยมาก
5 นิ้ว 8,000 ลมดำนะครับ ปิดทอง 12,000 ก็เท่ากับ
ไม่ใช่พระในมาเลยที่เขาไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะ
นี่เท่ากันเลยนะสององค์นี้5 นิ้ว
ตัวฐานแต่องค์อะไม่ได้ติดเปล่า
นี่1 นิ้วนะครับนี่องค์1 นิ้ว 1.5 นิ้ว600นะครับ
พิมพ์นี้แพง โอ้ตลับด้วย
นี่นะครับ3 นิ้ว 2,500 เปิดกี่วันครับหลวงพี่
การอย่างนี้เขามีจัดเป็นชุด ตอนนี้3 วัน
3 วันใช่ไหม
หมายถึงว่าทั้งหมดจัดเป็นชุด
เปิด3 วัน 25 26 27นะครับ
มีแต่สะสมคะแนนอย่างเงี้ยอ๋อ
เปิด 3 วัน
เนื้อยุ่ย
อย่างนี้ไม่มี
นะครับมาดูกันได้
ส่วนมากจะเป็นผงทูบใช่ไหมจะยุ่ย
เขาจัดเป็นเจ้าเก็บสะสมเอง
บรรยากาศ วัดระฆังวันที่26นะครับ ก็พามา ชมจุดบูชาวัตถุมงคลนะเปิดวันที่25 26 27เท่านั้น3 วันนะครับ แล้วก็อาจจะเปิดอีกทีนึง ยังไม่มีกำหนดนะทุกคนนะครับ ประชาชนเยอะมากวันนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ สวัสดีครับ